โหอย่างเท่ต้องนี้เลยครับ
お前の首は
โห skin
俺がもらう。
DimensionBreaker โอ้โห โอเคครับผม ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xsody นะครับผม วันนี้เติมคูปองไป 5,000 นะฮะ มาสุ่ม skin นี้ครับผม เนี่ย Nakroth DimensionBreaker ครับผม เนี่ย เป็น skin ที่สวยมากครับในเกม ขับรถนะครับผม เนี่ยมีงบ 5,000 5,055 นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ไม่ต้องเสียเวลาฮะ เริ่มกันเลยครับผม ไป 10 ครั้ง 269 นะครับผม 10 ครั้ง ไปฮะ มาฮะ ขับรถมาแล้ว โหอันดับ 14 โหเหรียญ ไปกันต่อครับผม โอ้ยนาทีทองครับ ดูครับ ช่วงนาทีทองลดสุ่มลด 50% นะครับผม ในราคา 145 บาทนะครับผม ไปกันเลยฮะ ไม่ต้องแสดงฮะ ไป จะได้สัก ขอให้ได้ในงบ 5,000 เนี่ยครับผม ไม่อยากเติมเพิ่มแล้ว โอ้โห ได้เชื้อเพลิงมานะตอนนี้ ไปฮะ ค่อยแรกครับผม ไปกันต่อครับ 400 กว่าคูปองนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ออกนะ อันดับ 5 โอ้โห ไปกันต่อ ยาวๆครับ ได้ไหม โอ้โห อันดับ 6 ไม่ได้ชิ้นส่วนอะไรเลยนะครับผม ไป 500 แค่แรกครับผม เป็นที่สูตรครับ โอ้โห 37 เลยได้ล้อหน้ามานะ ไปกันต่อครับ จะได้ที่อะไรฮะ โอ้โห ที่ 4 รอถึง 500 ขั้นแรกครับผม ไป โห อันดับ 4 ไปกันต่อครับ โห เหลือ 3,000 แล้วนะ ไปครับ ที่ 1 โห ที่ 9 ครับ ไปฮะ อย่าไปยอมครับ โห อันดับ 7 ไป 2,000 ละ โอ้โห หมดไปละ 2,500 นะฮะ 19 แลกก่อนเลยฮะเจ้านี้ 500 ไหนวะ แลกเครื่องยนต์ก่อนเลยนะ 500 ฮะ แลกมาแล้ว โอเคฮะ ไปกันต่อ มีเครื่องยนต์แล้วครับ จะแรงขึ้นไหมครับ ที่ 1 ไป โอ้โห ที่ 3 ขอแลกก่อนครับเจ้านี้ แลกได้ไหม โอ้โห จะแลกก็ 150 นะ ไปกันต่อ โอ้โห เหลือ 2,000 แล้ว เฮ้ย โห 13 มาหน่อย มาหน่อย เชี่ยได้เติมเพิ่มไหมเนี่ย โอ้โห ขอแลกก่อนฮะ เราแลก250ก็ได้ฮะไป โหดับ6ไปฮะ ที่หนึ่งโอ้โห ต้องแลกครับไม่ไหวครับ มาฮะ โหยังไม่ได้อีกนะเหลือ800แล้ว เฮ้ย โหที่2ชิบหายแล้วครับ ไปกันต่อครับ แล้วกดได้กี่ครั้งเนี่ย2ครั้ง โหที่3โหครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายครับ โหได้เติมเพิ่มแน่นอนทรงนี้ ครั้งสุดท้ายขอหน่อย ลุ้น โอ้ที่6ล่าสุดได้เติมเพิ่มนะผมโหเดี๋ยวเติมคูปองเพิ่มอีกแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับผมเติมเพิ่มไปที่แล้วนะฮะ620คูปองนะครับผมไป ที่หนึ่งมาเถอะขอร้องละ ไปกันเถอะ ขอที่หนึ่งเถอะ โอ้โหที่3เกือ ที่หนึ่งไม่มีแล้ว ไม่อยากเติมแล้วเพื่อน โอ้โหที่2จะหลุด เดี๋ยวเติมเพิ่มแป๊บนึงครับ มาผมเติมเพิ่มไปแล้วละโอ้โหโดนไป 6,000 กว่านะฮะ ไปครับไม่ยอมครับเดี๋ยวดูครับตัวนี้แลกได้ไหม โหเล่นฟรีกี่ครั้งเนี่ย โอ้โหไปฮะ ได้อีก2ครั้งฮะ ที่หนึ่งเธอไม่ไหวแล้วโอ้โหที่5ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ได้จริงเหรอ ว่าได้เติมเพิ่มแน่นอน โอ้โห เกินไป เล่นฟรีฮะ10ครั้งฮะ ไปฮะโอ้โหเกลือจัดเลยไม่เอาแล้ว โอ้โห เติมเพิ่มได้ไหมครับ หรือว่าพอ ไปฮะอีก5ครั้ง โอ้โหยังไม่ได้อะ เอา skin นี้มาก่อนแล้วกัน ไปเดี๋ยวมาเติมเพิ่มครับพักช่วงก่อนครับ กูสู้ทุกราคาครับมาดีครับ เติม รอบนี้ไม่ได้ก็เติมอีกครับ ไม่ได้ก็เติมอีกครับ ไปครับ โหยังไม่ได้นะเป็นเหี้ยอะไรวะ โหอันดับ4ไป หมดหมื่นก็หมดไป โห เกินไปเปล่า หมดนี้ก็เติมอีกครับ ไปฮะโหเริ่มท้อแล้วว่ะ ถ้าไม่ได้แล้วครั้งนี้ก็เริ่มท้อแล้วว่ะ โอ้โห เฮ้ยมันได้ยากได้เย็นยังวะ เกินไปเพื่อน โอ้ย สักทีไอ้เหี้ย โอ้ย กูหมดเยอะชิบหายมาได้อันฟรี ขออภัยคำหยาบครับผมขอร้อนครับ โอ้ โอ้ย ได้จากที โคตรเกลือ ไปฮะ โอ้โห ขอถ่ายไว้นะฮะ ไม่ไหวครับ skin โคตรแพงนะฮะ มีให้แลกอีก แลกให้หมด แลกมา แลกมานะฮะ ไปฮะเดี๋ยวไปดู skin กันเลยฮะ โอ้โหโดนโคตรเยอะ มาไหนฮะ skin นี่ฮะ โอ้โหแคปไว้หน่อย ไปลากกันเลย โหอย่างเท่ต้องนี้เลยครับ
お前の首は
โห
俺がもらう。
Dimension Breaker โอ้โห กดเพื่อนหน่อยฮะ ไปทดลองกันเลย มาครับผมทดลองกันเลยฮะ เอามาตามไปฮะ skill แรกครับ skill สอง
行け、
อย่างสวยฮะ
アレス。
โหคุ้มค่ากับที่เติมหน่อย skin
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
นี่ฮะ ไป เป็นไงฮะ ulti skill ulti ครับ อลังการฮะ เนี่ย โอ้โห เกลือแต่ก็ได้มานะฮะ ได้จากอันฟรีด้วยนะ เปิดฟรีได้ด้วยนะ
行け、アレス。
โห นี่ฮะประมาณนี้ฮะ โอ้โหอย่างสวยฮะ กองเล็บครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม โหคลิปนี้แพงจัดเลยฮะ ลงทุนแพงจัดเลยฮะ แพงที่สุดเลยฮะ
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ยอมครับยอมครับ เอาครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวจะมาเปิดสุ่มให้ดูเรื่อยๆนะผมตัวแพงๆเลยฮะ ขอบคุณครับผม บาย